สวัสดีครับมาผมนะครับในการ Quick Save อันนี้จะเป็น คลิปต่อมานะครับ โรงงานอุตสาหกรรมต้องการการผลิต อยากผลิตอะไรก็ผลิตไปเลยตามใจเลย อยากทำก็ทำ หรือทำลาย ไอ้นี่ไงเมืองผมเริ่มเป็นเมืองขึ้นเยอะแล้ว แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ยังหาตรงนี้อยู่เลยนะครับไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วมันจะเอาไฟฟ้ามายังไงล่ะ เขตที่พักอาศัย นี่นะครับ เขตที่พักอาศัย ปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้ เนี่ยก็ให้ไฟฟ้ามันไปแล้วนะ แต่พวกเนี่ยผมให้ไฟฟ้าเขาไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย มันจะให้เอาแผงโซลาร์เซลล์จริงเหรอ เอาจริงเหรอ เอาน้ำประปาไม่ไหลลืมไป นี่เราทำเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าให้ผ่านเลยนะครับ นี่ผ่านแล้ว อย่ามาร้องทุกข์อีกนะ แล้วอย่ามาร้องอีกนะเนี่ย นี่ครับเนี่ย ไฟฟ้ามาแล้วอ๋อรู้แล้วไอเนี่ยคือได้ เนี่ยไม่เดี๋ยวมันไม่มีเพราะสายไฟมันไม่โดนไง แล้วจะทำยังไงล่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องเอาแทงน้ำออกไป ผมรู้แหละเอาแทงน้ำไปดีกว่า ออกไป ก็เดี๋ยวย้ายแทงน้ำ โอเคนะครับแล้วก็เนี่ย สายท่อประปาก็ออกมาตรงนี้เลย นี่เสร็จแล้วก็โยงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยโยงไปโยงไปโยงไป นี่โยงให้เข้าบ้านหลังนี้เลย โยงไปให้แบบทั้งเมืองเลยนะครับ นี่โยงถึงตึกนี้ด้วย นี่ที่นี่มีแต่โยง นี่เล่นๆนะครับ มันจะเอาผลิตอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไอ้พวกที่แบบมัวแต่การผลิตมัวแต่การผลิตโอเคโอเคโอเค โอเคนะครับให้ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวทำสายไฟต่อก่อน อูทำมึงยากจริงนะครับเนี่ยยากจริง แล้วก็ติดบ้านอีกอู้ ทีนี้จะทำยังไงดีครับเนี่ย ต้องยอมทิ้งบ้านหลังนี้ไป เอาแล้วขายไปเผาสองหลังเพื่อ เดี๋ยวขอสร้างหลังใหม่ก่อนนะครับเขตที่พักอาศัย โอเค แล้วก็เอาไฟไป เอา อีกอะไรอีกเนี่ย โอเคงั้น เอาบ้านหลังนี้ออกไปต่อ ทำลายเผาทิ้ง อ๋อติดรถติดรถรถใครเนี่ยรถใคร ทุบรถทิ้ง แล้วใครมันมาสร้างบ้านตรงนี้ เจ้าของเมือง อ๋อนี่มันเขตอ๋อผมลืมลบเขตนะครับลืม อย่าขาดไฟอย่าขาดไฟบอกว่าอย่าขาดไฟ แล้วมันขาดไฟเพื่อแนวสายไฟผ่านอย่างเดียวเลยครับ แต่มันขาดได้ไง งง ไอ้พวกนี้มันหลอกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะปล่อยขาดไฟไปไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน นี่ going city ไม่ต้องขาดไม่ต้องหลับเลยนะไม่ต้องหลับ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนหรอก เกลียนมาก เดี๋ยว โอ้มันต้องทำเป็นเมืองใหญ่ตรงนี้เลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยสายไฟผ่านได้ไหมอ่ะ เอาเผาทิ้งแล้วนะครับเนี่ยเผารัวๆเลย เอาเผาหมดแล้วจะได้ง่ายๆ อ๋อนี่ไงสายไฟฟ้าข้ามถนนได้ผมเพิ่งรู้ไหมนะ ขายบ้านทิ้งแหละดีแล้ว แล้วก็ต้องเผา นี่มีไฟใช้แล้วนะ มีไฟใช้แล้วนะ นี่ต้องมาลองนะว่าไม่มีไฟ นี่ไงได้เพชรมาแล้ว สร้างกังหันลมเหรอ นี่ก็ได้นะครับเนี่ยผลิตสร้างกังหันลม ทำผิดทำผิดทำผิด ตัวลื้อไปก่อนทำลายทิ้งก่อน กังหันลมกังหันลมกังหันลม นี่โอเคได้แล้วนะครับกังหันลม รู้แล้วทำไมถึงมันทำไมถึงไม่มีไฟฟ้า กังหันลมผลิตไฟฟ้านี่ไง เพิ่งรู้นะคะเพิ่งรู้ แผงโซลาร์เซลล์ซื้อได้ยังนี่ไงได้ครับได้แล้วได้แล้ว นี่แผงโซลาร์เซลล์เป็นแสงแล้ว ไม่ไฟฟ้าใช้ไม่ต้องสนมีแล้วเย่ นี่นะครับไฟฟ้ามาแล้วไฟฟ้ามาแล้ว landfill ที่ทิ้งขยะโอเค มานะครับที่ทิ้งขยะมาแล้ว อะไรนะที่เสียงรบกวนเยอะไปเหรอ โอเคนะครับเสียงรบกวนเยอะมาก ในบ้านนี้ได้เสียงรบกวนเยอะใช่ไหม เอาที่ทิ้งขยะไปตรงนี้เลยกัน ปล่อยไปแล้วกันปล่อยไปแล้วกัน ผู้คนรู้สึกไม่พึงพอใจสาธารณสุขโอเคโอเคโอเค ตามใจเขาหน่อยแล้วกัน สาธารณสุขเอาก็เอาเอาก็เอาเอาก็เอา สาธารณสุขคลินิก ผมเอาคลินิกอะไรดีอะ คลินิกนี้แล้วกัน ไม่พอใจนะไม่พอใจเดี๋ยวเตะออกจากเมืองเลย เดี๋ยวเตะออกจากเมืองไม่พอใจ เนี่ยอยากเตะมันออกจากเมืองมากข้อหาไม่พอใจที่นี่ แกล้งเขาหน่อยสถานีดับเพลิงต้องอยู่ไกลๆแบบนี้ แล้วประเด็นนี่มันหมุนไม่ได้นะครับเนี่ย มันก็เหลือวิธีนี้วิธีเดียวนะครับถ้ามันหมุนแก้ไม่ได้ โอเคขายไอสถานีนี้ทิ้งไปก่อน แล้วก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้สถานีดับเพลิง แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ หนีแก้สถานีดับเพลิงใหม่ เริ่มเข้าใจแล้วครับเริ่มเข้าใจแล้วครับ เอ้าเราจะไปลบมันทำไมเนี่ย โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับรอเขาสร้างกันใหม่ เดี๋ยวรอมีใครมาอยู่อาศัยที่นี่ก่อน อ๋อถนนขาดอีก โอ้ยถนนขาด เอาถนนลาดยางให้แล้ว คราวนี้ต่อกันแล้วนะ เกมนี้สนุกเหมือนกันนะเนี่ย สถานีขยะ ขาดถนนได้ขาดถนน ส่วนถนนก็ เดี๋ยวทำทางเชื่อมต่อก่อน โอเคนะครับนี่เชื่อมไปแล้ว โอ้โหเงินลดรัวๆเลย ขาดถนนขาดถนน ขาดน้ำนะขาดน้ำ โหลำบากมาก เอาแค่นี้พอนะครับเอาแค่นี้พอ เอ้ยนี่ไงคราวนี้เมืองผมไม่ขาดอะไรแล้ว เย่เย่เย่เมืองไม่ขาดอะไรแล้ว เดี๋ยวทำทางต่อไปก่อน เมืองดีๆมาก นี่ทำทางต่อแล้วนะครับ อยากรู้รถขยะมันไปทิ้งมันไปตรงไหนอะ อยากไปดูมุมมองรถขยะมากเลย อยากรู้นะคะว่ามันจะไปตรงไหนไปนอกเมืองไม่มี ออกไปนอกเมือง ร้านค้าพาณิชย์ได้ร้านค้าเหรอ เฮ้ย เครื่องบิน อ๋อยังทำไม่ได้ยังทำไม่ได้ ตัวเทรดเลยเนี่ยคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยอะไรอย่างเงี้ย บิโล อะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวทำสายไฟเชื่อมต่อไปด้วยดีกว่า เอาสายไฟให้แบบไปรอบๆเมืองเลย เข้าที่เก็บขยะด้วยเผื่อเขาจะมาเล่นอะไรกันไง โหดูเงินดูเงิน นี่มัน เงินลดรัวๆเลย อันนี้ก็เล่นไม่เป็นนะครับก็เคยเล่นครั้งแรก เดี๋ยวดูก่อน จะมีอะไรอีกภัยพิบัติภัยพิบัติ เล่นเสียเล่นเล่นอีกแล้ว แต่ก็ลองเอ้ยสาธารณสมบัติ โอ้โหศาสนา มีวัดไหมเนี่ยเอาไม่มี มีบ้าน เอาบ้านไป เอาบ้านไปแล้วเอาไอ้อันนี้คืออะไรอันนี้ ผมลืมนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ แต่เกี่ยวกับศาสนาแน่นอนโอเคสร้าง เกมนี้ดีมากๆเลยครับเนี่ยเกมสนุกนะสนุกมาก อะไรนะได้ยินเสียงก็ไม่ต้องได้ยินสิไม่ฟังไม่ฟัง ไม่สนไม่สนไม่สนใครทั้งนั้น เนี่ยเกมนี้สนุกจริงนะครับแบบ คือมันสนุกมากเล่นเพลินเลย แล้วรถขยะเอารถขยะกับรถอีก อะไรกันเนี่ย มีที่ทิ้งขยะด้วยเหรอ ที่ทิ้งขยะ อ๋อแล้วรถขยะซื้อจากไหนอ่ะ ทุ่งเกษตรกรรมเนี่ยทุ่งเกษตรกรรม ก็คือทุ่งนาเลยครับนี่ต้องอยู่ไกลๆเมืองหน่อย นี่เอาถึงนี่เลยนะครับเอาถึงนี่เลย จะเป็นทุ่งนาต้องใหญ่ๆหน่อยก็ต้อง ไม่ใช่ใหญ่ๆก็ต้องเยอะๆหน่อยครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาแล้วกัน แล้วตรงนี้ล่ะคืออะไร อ๋อที่นี่ขาดน้ำผมลืมให้น้ำเลย มา น้ำประปา ยังชอบตรงนี้อยู่เลยเนี่ยที่มันมีน้ำเยอะๆ ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าข้างใต้มีท่อเยอะขนาดไหน โดยพวกมาซีตรงนี้ได้ไฟยังได้ไฟยัง อ้าว สายไฟฟ้า โอเคนะครับต่อเลย สายไฟตรงนี้ ตรงนี้มาถึง ตรงนี้ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยแล้วก็ รื้อถอนไปนี่เรียบร้อยนะครับได้ไฟมาแล้ว เมืองนี้เละสุดๆเดี๋ยวทำเป็นถนนแบบ ถนน ดินต่อแล้วกัน นี่ครับ Going City เป็นแบบนี้เจ๋งอะ ของคลิปเมืองพัฒนาไปแค่นี้เองแทบไม่พัฒนาเลยครับ เนี่ยมันแทบไม่พัฒนาเลยขอจบคลิปแค่เท่านี้ครับสำหรับนี้บ๊ายบาย